สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ မႂ်ႇသုင်ค่ะนะคะ วันนี้ก็มาพบกันกับช่องน้องหอมท่าเดื่ออีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ น้องหอมตื่นตั้งแต่เช้ามาเลยนะคะ ดูวันนี้มาในหน้าสดนะคะ วันนี้คือเราจะมาจับปลานะคะ น้องหอมกับพี่พลนะคะ วันนี้เราจะมาจับปลา ปลาที่น้องหอมซื้อมาเลี้ยงไว้นะคะ ก็ใช้เวลาเป็นหลายเดือนแล้วเหมือนกันนะคะ เพราะว่าในช่วงคริสต์มาสนะคะ เดือน 11 เดือน 12 นี่คือปลาไม่กินอาหารนะคะพี่ทุกคน มันก็เลยโตช้านิดนึงนะคะ เพราะว่าน้องหอมซื้อก่อนคริสต์มาสนิดนึงนะคะ ประมาณเดือน 8 เดือน 9 หรือเปล่าไม่รู้นะคะ ช่วงนั้นเองนะคะ ที่เอามาเลี้ยงนะคะ ก็พอมาเจออากาศหนาวๆนะคะ ปลาไม่กินอาหารเลยนะคะ ก็เลยเติบโตช้านิดหน่อยนะคะ แต่ตอนนี้ตัวที่โตแล้วก็มีนะคะ ตัวไหนที่ยังไม่โตก็คือเลี้ยงต่อไปนะคะ ตัวไหนที่โตแล้วก็วันนี้จะคัดเลือกออกมา แล้วก็จะมาทำกินนะคะ เพราะว่าในวันนี้เป็นวันที่ 15 เมษายนนะคะ ก็คือวันนี้เป็นวันออกพรรษาทางศาสนาคริสต์นะคะ เพราะว่าน้องหอมเป็นคนนับถือศาสนาคริสต์นะคะ ก็วันนี้เป็นวันที่ออกพรรษา เพราะว่าถ้าพี่ๆท่านไหนที่เป็นนับถือศาสนาคริสต์นะคะ จะเข้าใจนะคะ วันนี้เป็นวันที่ 15 เมษายนนะคะ เป็นวันออกพรรษา และคนศาสนาคริสต์นะคะ เขาจะไม่กินพวกของกินนะคะ เนื้อสัตว์อะไรพวกนี้จะไม่กิน แต่ว่ายกเว้นปลานะคะ ปลานี่คือสามารถกินได้นะคะ จะกินได้ก็คือมีปลา มีไข่ มีข้าวนะคะ และของกินต่างๆ ก็คือ อย่างเช่น ขนม น้ำส้ม หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะ ของกินทุกอย่างยกเว้น ของกินทุกอย่างห้ามกินทั้งหมดเลยนะคะ และข้าวก็ได้กินวันละสองมื้อเองนะคะ วันนี้เป็นวันออกพรรษาแล้วนะคะ ก็ซึ่งมาแบบตรงกับวันที่ 15 เมษายนปีนี้นะคะ ก็เลยวันที่ 15 นี้จะไม่ได้ไปเที่ยวไหนแล้วนะคะ ถ้าไปเที่ยวก็คืออยากกิน อยากกินนู่นกินนี่อะไรอย่างเงี้ย คือวันนี้จะไม่ไปไหนนะคะ วันนี้เป็นวันที่ออกพรรษานะคะ ก็เลยวันนี้น้องหอมกับพี่พลเราจะมาจับปลานะคะ เพื่อที่จะเอาปลาไปทำเมนูนะคะ เพราะว่าปลานี่คือสามารถกินได้นะคะ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ต่างๆ คือจะไม่สามารถกินได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้จะมาจับปลา แล้วก็จะเลือกเอาตัวใหญ่ๆนะคะ แล้วก็เอามาทำเป็นลาบปลา หรือว่าเอาต้มปลาทำอะไรก็ได้นะคะ ก็จะไปแจกให้ญาติพี่น้องด้วยนะคะ เพราะว่านี้วันออกพรรษานะคะ ก็เลยแบบไม่มีอะไรแบบจะให้นะคะ ก็เลยเอาปลาที่เราเลี้ยงไว้นะคะ ก็เลยจะแจกให้ญาติๆทำให้เขาไปทำกินเองนะคะ มาค่ะ ตอนนี้เดี๋ยวน้องหอมจะชวนพี่ๆทุกคนไปดูหนองปลาที่น้องหอมได้เลี้ยงไว้หลายเดือนแล้วนะคะ อันที่โตก็มี อันที่ไม่โตก็มี มาค่ะ นี่เลยค่ะนี่นะคะ เป็นปลาที่เลี้ยงไว้นะคะ อันนี้คือปลายังไม่โตเท่าไหร่นะคะคอกนี้จะเป็นคอกนี้นะคะ จะเป็นตัวขนาดประมาณ5ตัวหรือ6ตัวโลประมาณนี้นะคะ ส่วนที่เราจะมาเอากินนะคะ นี่ในคอกนั้นนะคะ ไปดูใกล้ๆหน่อยค่ะ นี่นะคะ คอกนี้นะคะ ตอนนี้กำลังเอาน้ำออกอยู่นะคะ น้ำก็ยังออกไม่หมดนะคะ รอให้น้ำออกหมดแล้วเดี๋ยวเราค่อยจับปลานะคะ คอกนี้คือจะเราคัดเลือกไว้ก่อนหน้านั้นแล้วนะคะ คอกนี้คือจะเป็นปลาที่ใหญ่หน่อย แล้วก็สามารถที่จะเอากินได้นะคะ แต่ถ้าเรื่องขายนี่คือจะยังไม่ขายนะคะ ก็จะเลี้ยงต่อไปอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าวันนี้ตรงกับวันออกพรรษานะคะ ก็เลยจะมาจับปลาเพื่อที่จะเอาไปกินแค่นั้นเองนะคะ มีไว้อยู่3คอกนะคะ อันนี้ไซส์กลาง อันนี้ไซส์ใหญ่นะคะ แล้วก็ไซส์เล็กจะอยู่ตรงนี้ค่ะ นี่ไซส์เล็กนะคะ ก็อาจจะมองไม่เห็นนะคะ น้ำขุ่นๆนิดนึง เพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนเลยนะคะ แต่ว่าฝนมันตกใส่นะคะ น้ำก็เลยขุ่นๆนิดนึงนะคะ เดี๋ยวจะโยนอาหารให้กินนะคะ นี่นะคะก็พอเห็นหัวปลานะคะ แต่อันนี้คือไซส์เล็กนะคะ เล็กเล็กสุดประมาณ10ตัวหรือ10กว่าตัวเนี่ยแหละนะคะ ถึงจะมีโลอันนี้คือยังไม่โตเท่าไหร่นะคะ อันนี้เรายังไม่เอาน้ำออกเพราะว่าเพิ่งเปลี่ยนนะคะ สองคอกนี้นะคะ เป็นคอกเดียวกัน แล้วก็เราเอาอันเนี้ยคือมากั้นไว้นะคะเพราะว่าเราคัดแยกไซส์นะคะ ไซส์ใหญ่จะไว้ฝั่งนี้ ไซส์กลางจะไว้ฝั่งนี้นะคะ เวลาเอาน้ำออกก็คือ มันจะต้องน้ำต้องลดทั้งสองคอกนะคะ เพราะว่ามันเป็นคอกเดียวกันนั่นเองนะคะ ก็ตอนนี้นะคะ เดี๋ยวเรารอให้น้ำแห้งก่อน แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาจับปลากันค่ะนะคะรอให้น้ำแห้งก่อนนะคะ ตอนนี้นะคะก็ระหว่างรอน้ำให้แห้งนะคะ น้ำก็ยังไม่แห้งนะคะ ก็คือในวันนี้นะคะ น้องหอมจะมาบอกเลยว่าปลานี้นะคะ น้องหอมก็ซื้อมามีสั่งมา2รอบนะคะ รอบนึงก็ซื้อสั่งมาจากเมืองไทย คือเมืองไทยนี่คือจะตัวละ2บาทนะคะ แต่ถ้าซื้อฝั่งนี้นี่คือบางเจ้าก็คือ2บาทครึ่ง บางเจ้าก็คือ3บาทอย่างนี้นะคะ เพราะว่าเรารู้ว่าฝั่งไทยนะคะมันราคาถูกกว่านะคะ ปลาดุกนะคะ ปลาดุกตัวเล็กๆนะคะ ตอนที่จะเริ่มมาเลี้ยงนะคะนั้นคือสั่งซื้อมาตัวละ2บาทนะคะ ก็ เห็นมันถูกก็เลยซื้อมานะคะ และรอบที่2ที่ซื้อมาที่บอกว่าไซส์เล็กสุดนะคะ อันนั้นก็คือซื้อมาในรอบ2ซื้อมารอบ2นี่คือซื้อจากท่าขี้เหล็กนะคะ อันนี้คือราคา2บาทครึ่งนะคะ ซื้อมาจากไทยอ๋อไม่ใช่ ซื้อจากท่าขี้เหล็กนะคะ แต่ว่าคนท่าขี้เหล็กคนที่เขาเลี้ยงปลาหรือขายปลาพวกนี้เขาก็คือจะนำมาจากฝั่งไทยเหมือนกันนั่นแหละนะคะ คือส่วนมากฝั่งนี้เขาค้าขายอะไรก็ส่วนมากจะนำจากฝั่งไทยมากกว่านะคะ และในวันนี้นะคะคอกปลาที่น้องหอมมาถ่ายทำนะคะ ก็เป็นคอกปลาที่มาเลี้ยงไว้ที่ญาติบ้านญาติของพี่พลนะคะ เพราะว่า จะบอกเหมือนในคลิปที่แล้วอีกเช่นเคยนะคะ ช่วงในคลิปต้นมะม่วงนะคะ อันนั้นก็คือได้ซื้อมาไปปลูกที่บ้านป้ากับลุงนะคะ แต่มาในรอบนี้คอกปลาก็คือซื้อมาเก็บไว้ซื้อมาเลี้ยงไว้ที่บ้านญาตินี่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าพื้นที่ที่บ้านน้องหอมไม่สามารถที่จะเลี้ยงได้นะคะ และตรงนี้ที่เรามาเลี้ยงไว้นะคะ ก็เป็นมันติดกับ คลองน้ำพอดีนะคะ เวลาเราเปลี่ยนน้ำปลามันก็จะทำให้ไม่เหม็นนะคะ วันนี้ก็เลยเอามาเลี้ยงไว้ที่บ้านของญาตินั่นเองนะคะ และถ้าพี่ๆท่านไหนนะคะ มีเทคนิคเลี้ยงปลาให้เติบโตเร็วนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาบอกน้องหอมได้นะคะ เพราะว่าน้องหอมไม่ค่อยรู้วิธีการเลี้ยงปลาเท่าไหร่นะคะ ก็เลยอาจจะโตช้าหรือว่าเป็นเพราะอากาศด้วย อันนี้น้องหอมไม่แน่ใจนะคะ น้องหอมจะเปลี่ยนน้ำปลาทุกๆ3วันทุกๆ3วันถึง4วันนะคะ จะเปลี่ยนตลอดเลยนะคะ ถ้ามันเคยลองสังเกตดูนะคะ ถ้าวันไหนที่น้องหอมไม่เปลี่ยนน้ำปลานะคะ ปลาจะไม่กินข้าวเลยนะคะ ก็เลยน้องหอมจึงต้องเปลี่ยนน้ำทุกๆ3วันถึง4วันต้องเปลี่ยนน้ำตลอดนะคะ มันก็เลยทำให้ปลากินอาหารนะคะ ก่อนหน้านั้นตอนที่ปลายังไม่โตนะคะ ก็เคยลองทดลองดูแล้ว ถ้าไม่เปลี่ยนคือปลาไม่กินข้าวเลยนะคะ ไม่เอาหัวขึ้นมาเลยนะคะ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำให้มันสะอาดแล้วนะคะ ปลาถึงขึ้นมากินอาหารนะคะ ปลาก็เลยเติบโตด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงนี้เป็นอากาศร้อนนี่คือปลาจะกินอาหารเยอะกว่านะคะ ก็น้องหอมไม่ค่อยรู้วิธีเลี้ยงปลาเท่าไหร่นะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนที่มี รู้เกี่ยวกับเรื่องปลาก็สามารถแนะนำน้องหอมเข้ามาได้นะคะ น้องหอมก็อยากรู้เหมือนกันนะคะ ก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ เดี๋ยวตอนนี้เรามาดูกันนะคะว่าน้ำแห้งแล้วเนี่ยเลยนะคะ ตอนนี้นะคะน้ำแห้งแล้วนะคะ นี่ อันนี้ปลาขนาดไซส์กลางนะคะ เดี๋ยวน้องหอมจะไปจับปลากับพี่พลนะคะ อันนี้คือไซส์ใหญ่นะคะ ไซส์ใหญ่ที่เราจะจับกินนะคะ
ฮะ
เดี๋ยวมาจับปลากันค่ะ
行了啦，上面听了。啊，对。嗯，这个买的买的行。
เติมมาแน่ เอาตัวเงานะ พอยัง
อืมก็โอ้
นี่นะคะ ดูเลยอันนี้ปลา ตัวใหญ่อยู่นะคะที่เราจะเอาไปกินนะคะนี่ดูในนี้หน่อย นี่นะคะประมาณนี้แต่ไม่รู้ว่ามีกี่ตัวนะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะเอาไปชั่งดูก่อนนะคะแค่อยากรู้ว่ามันโตพอที่จะขายได้หรือยังนะคะก็เอาลองไปชั่งดูแล้วก็เดี๋ยวจะเอาแจกให้ญาติๆกินนะคะวันนี้วันเดียวนะคะ <laughs> ต่อไปถ้าใครอยากกินก็ต้องซื้อแล้วนะคะ <laughs> ตอนนี้คือยังไม่โตพอที่จะขายได้นะคะก็เลย เราเลือกตัวใหญ่เอาไปกินก่อนนะคะโอเคพอแล้วค่ะเดี๋ยวจะออกจากคอกก่อนนะคะ
这个是来了个。
ตอนนี้นะคะเดี๋ยวจะมาลองชั่งปลาดูนะคะว่า จะโลนึงจะมีกี่ตัวนะคะเพราะว่าเราก็เดาๆเอาเองนะคะไม่รู้ว่าโลนึงจะมีกี่ตัวนะคะ ลองชั่งดูก่อนนะคะ
那了。
ขนาดก็ไม่ได้ใหญ่เท่าที่ เราไปซื้อเขานะคะอันนี้คือเราเอากินเองนะคะก็ พอได้อยู่ลองชั่งดูก่อนนะคะ
许多。
สี่ตัวโลเป๊ะๆเลยนะคะ สี่ตัวก่อนนะคะทีแรกคิดว่า3ตัว <laughs> 4ตัวนะคะ4ตัวโลก็พอกินได้อยู่นะคะเพราะว่าตัวก็ ไม่ได้เล็กมากและไม่ได้ใหญ่มากนะคะ ประมาณนี้นะคะ นี่นะคะก็เอา ใส่ถุงไว้เพื่อที่เอาไปแจกให้ญาติๆนะคะ ให้ญาติๆให้ทำกินในวันออกพรรษานะคะ ในวันนี้วันเดียวนะคะงดกินเนื้อสัตว์นะคะแต่ว่ายกเว้นปลานะคะ <laughs> น้องพวยหอมก็เพิ่งตื่นนะคะ พวยหอมสวัสดีค่ะหน่อย มองกล้องสิมองกล้อง
哦，那个多那个，
สวัสดีค่ะ
许多多那个。
4ตัวโลนะคะเท่ากันหมดเลยลองชั่งดูนะคะ
对吧？
เดี๋ยวนะ
ตอนนี้นะคะก็ทำลาบปลาเสร็จไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวรอให้พ่อกับแม่นะคะรอให้เขากลับมาแล้วก็เดี๋ยวจะกินข้าวกันนะคะ ข้าวเช้านะคะ วันนี้นะคะ ก็ยังไม่ได้กินข้าวเลยนะคะเพิ่งทำลาบปลาเสร็จนะคะ ร้อนมาก <laughs> โอเคค่ะนะคะสำหรับคลิปในวันนี้น้องหอมก็จะขอตัวลาพี่ทุกคนไปเพียงเท่านี้นะคะ และอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาบอกวิธีการเลี้ยงปลาดุกให้กับน้องหอมด้วยนะคะ ถ้าพี่ๆท่านไหนทราบนะคะ ก็คอมเมนต์เข้ามาบอกน้องหอมได้นะคะ อยากรู้เหมือนกันนะคะ ว่าเลี้ยงยังไงถึงจะปลาจะได้โตเร็วๆนะคะพี่ทุกคนนะคะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย